สวัสดีค่ะ พบกับรายการข่าวนี้มีเฮกับดิฉันเด็กหญิงปาริตาอินอ่อน ตอนนี้นะคะเรารายงานอยู่ที่หน้าหาดป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต เวลา 16:50 นาทีหาดป่าตองนะคะ เริ่มมีนักท่องเที่ยวคึกคักขณะที่ร้านอาหารนะคะเปิดให้บริการมากขึ้นบรรยากาศนักท่องเที่ยวที่หาดป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต วันนี้เริ่มคึกคักหลังมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เดินทางมาท่องเที่ยวกันมากขึ้น จากโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และจากการที่รัฐบาลได้เตรียมการเปิดรับนักท่องเที่ยวค่ะนะคะ แล้วก็จะไปถามพี่ๆน้าๆนะคะ ที่ทำงานอยู่บริเวณหน้าหาดนะคะว่า ตอนที่ยังไม่มีนักท่องเที่ยวกับตอนที่นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างแบบรายได้ได้เพิ่มมากขึ้นไหมค่ะ
มาต้องก้นทำมันหนังก็ได้ โอเคค่ะ
ค่ะนะคะเราจะมาสัมภาษณ์คุณยายว่า
ลูกจะสัมภาษณ์อะไรล่ะคะ
ก่อนที่มีนักท่องเที่ยวกับหลังที่มีนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ย แบบ การนวดแผนไทยนี่เป็นยังไงบ้างรายได้ได้เพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ก็ วันหนึ่งไม่เยอะลูกคนสองคนเอง ไม่เยอะยังไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ว่าไม่มีโควิดนะ ตอนนี้นี่เพิ่งดีขึ้น ประมาณ สัก2 อาทิตย์ได้เลย
แต่ก็ดีกว่าเมื่อก่อนใช่ไหม
จ้าดีกว่าเมื่อก่อนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดี จ้าจ้า
ค่ะนะคะ นี่ก็คือการสัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับการทำงานของ นาๆพี่ๆนะคะ ที่ทำงานอยู่บริเวณหน้าหาดค่ะนี่ขอลาไปก่อนกับรายการข่าวนี้มีเฮปฏิตารายงานบิสมิลลาเอียดวารีถ่ายภาพค่ะ